สวัสดีครับผมพบกับช่อง Superjeew_vtg นะทุกคนเดี๋ยววันนี้พามาดูเสื้อชุดที่ลงประมูลอยู่ที่เพจนะทุกคนแน่ เดี๋ยวมาดูมีอะไรกันบ้างนะครับผม มาตัวแรก ไมเคิลแจ็คสันนะครับผมนี่ผ้าขาวทุกคนยุโรปลายโคตรสวย ตัวต่อไป Backstreet Boys นะครับผมนี่ป้ายวินเทอร์แลนด์ตัวนี้ สายใครจัดเลยตัวนี้ ตัวต่อไปทุกคนงานไทย เนี่ย ลายตุ๊กๆแบบนี้นะครับผมมีลายหลังด้วยนะตัวนี้ มีลายหลังด้วยนะเป็นป้ายเจอรี่กอฟนะครับผมนี่ ตัวต่อไป เชเกวาร่านะครับผมตัวนี้เป็นป้ายคาริเบียนนะ ไซส์ดีเลยทุกคนตัวนี้ เป็นงานปักนะครับผม ตัวต่อไป เอลวิส1996นะครับผมไซส์ L นะไซส์หล่อเลยเป็นป้ายคอนเนอร์นะทุกคนไซส์ L เดี๋ยวดูชุดต่อไปทุกคนนี่ ตัวนี้เป็นลายเครื่องยนต์แบบนี้นะทุกคนเป็นงานไบวีคนะครับผม ลายหน้าหลังลายหน้าเป็นแบบนี้ ให้ดูคร่าวๆนะทุกคนชุดที่ลงประมูลอยู่นี้นะเดี๋ยวผมขึ้นเพจไว้ให้ตัวนี้เป็นงานไทยเหมือนกันเป็นลายโจ๊กเกอร์นะทุกคนเป็นป้าย ล็อกอีเกิลนะครับผมนี่ มีลายหลังด้วยนะครับนี่ หน้าหลังคนละลายนะ หน้าหลังคนละลาย ตัวต่อไปเป็น Rick and Morty Motorcycle มีเยอะนะทุกคนเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะ จริงๆมันลงไว้หลายตัวอยู่ นี่ตัวนี้เป็นกากอยนะทุกคนกากอย1997นะกากอยผมเรียกว่ากากอยคอยหลักทุกคนเป็นป้ายนี้นะครับผม USA ลายโคตรดี ตัวต่อไปตัวนี้เป็นงานไทยนะเป็นอินเดียนนะครับทุกคนอินเดียนอุ้มหมาป่า อินเดียนผู้หญิงนี่ อันนี้เป็นนักร้องนะครับผม ยิงนี่นะลายหน้าหลังไซส์ L สวยๆเลยสภาพดี นี่ให้ดูตัวนี้ทุกคนตอนแรกผมนึกว่า เป็นนักร้องนะทุกคนตอนแรกผมนึกว่าเป็นนักร้องไทยคนหนึ่งนะแต่จริงไม่ใช่นะทุกคนใครรู้จักก็จับได้นะครับผม ในงานไทยผมมีหลายตัวนะงานไทยผมลงมาหลายตัวตัวนี้เป็นช้างนะครับผมนี่นะ Jungle Tour ช้างเชียงใหม่ สีดอกเฟสสวยเลยป้ายเจอรี่กอฟ ตัวนี้เป็น แม่น้ำแควนะครับผมนี่กาญจนบุรีสีดอกเฟสเหมือนกันป้ายเจอรี่กอฟอีกตัวหนึ่ง งานไทยเก่านะทุกคนไทยเก่า ตัวนี้เป็น งานลายไทยเหมือนกันเป็นพระรามนะทุกคนตัวนี้พระราม ลายหน้าหลังเลยโคตรสวย มาให้ดูคร่าวๆนะทุกคนนะนี่ลายหนุมานหน้าหลังงานไทยให้ดูนะคร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวขึ้นเพจไว้ให้ใครจะไปประมูลนะทุกคนไปประมูลได้ที่เพจเลยนะครับผมขึ้นเพจไว้ให้เสื้อยืดมือสองประชาชื่นนะครับผม ขอบคุณด้วยนะครับผมนะใครชอบตัวไหนก็ไปติดตามมันได้นะครับไปประมูลกันได้เลย